คิดถึงตัวเองครับว่าเราจะเป็นคนชรา ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยแบบไหน แบบที่ มองโลก สดใสไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้หรือเราจะเป็นคนชราแบบอมโรคนะฮะนั่งก็โอยลุกก็โอย น่าคิดนะ นะฮะ
อยากจะลืมใครสักคน เมื่อหยาดฝนพรางพรมพริ้วมา
แล้วคุณเบิร์ตล่ะครับคิดถึงอะไรครับ
แหมผมต้องคิดถึงแฟนเพลงอยู่แล้วคุณฮาร์ท
รักแท้ที่เกิดขึ้นมา มีดวงใจของเธอ รับรู้ก็แค่ตัวเอง ไม่อาจบอกกลัวเก้อเสียใจ
ก็จากการที่จริงๆแล้วพอมีเพลงรักที่ยังไม่ลืมเนี่ยนะฮะออกไป ใน YouTube นะครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์มาก็รู้สึกแบบดีใจนะฮะที่จริงๆแล้วหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าเป็นเพลงที่ทำให้เขานึกถึง ความทรงจำเก่าๆนะฮะจริงๆผมฟังผมก็รู้สึกอะไรเก่าๆนะหมายถึงว่าในสมัยนั้นเราร้องเพลงนี้อยู่ตรงไหนร้องเพลงนี้กับใครร้องเพลงให้ใครนะครับผม
ส่วนผมก็ถ้าคิดถึงเบิร์ดกับฮาร์ทนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่เขาจะคิดถึงเพลงเก่าๆก็สามารถค้นหาผมกับเบิร์ดได้ทาง Facebook นะฮะ
ความรู้สึกที่เคยรักเธอมากมายได้ยินเพลงนี้เมื่อไร ต้องคิดถึงเธอ ได้ฟังเพลงนี้เมื่อไรต้องคิดถึงเธอ คือเพลงที่มีความหมายว่าฉันรักเธอ